เสริฐเพราะพระองค์เป็นผู้ตกแต่ง กายตกแต่งวาจาตกแต่งจิตใจของพระองค์ เมื่อเราพิสูจน์ ไม่ใช่สมมุติขึ้น ไม่ใช่คิดตั้งขึ้น ใครๆก็นิยมชมชอบพระองค์ ถึงแม้เราไม่ได้พบปะพระองค์ก็จริง แต่เมื่อพบธรรมคำสอนของพระองค์ ที่พระองค์ได้ตรัสไว้สอนไว้ เมื่อเราเอามาใช้แล้ว รู้สึกว่า มีประโยชน์จริงๆผู้ใดที่เอาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอบรมกายมาอบรมวาจามาอบรมจิตใจ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วย การฝึกการอบรม บุคคลผู้นั้นก็เป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือกราบไหว้ เป็นบุคคลที่ สร้างประโยชน์ให้เกิดประโยชน์เยี่ยงอย่าง เหมือนกับเราเห็นครูบาอาจารย์ของเรา ที่เราทั้งหลายเคารพเลื่อมใสนับถือ ถ้าพูดถึงแยก โดยเป็นบุคคล ยกธรรมะออกแล้วมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป กายก็กายธรรมดานี่แหละ คำพูดก็คำพูดธรรมดาจากวาจาที่เราพูดใช้กันนี่แหละ จิตใจก็จากจิตใจคิดนึกเหมือนกับคนเราทั่วๆไป แต่เมื่อเอา ธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสวมมาใส่ในกายกายก็เลยกลายเป็นกายที่มีระเบียบ กายที่เรียบร้อยเป็นกายที่งาม ถ้าเอาธรรมะมาสวม ในวาจา การพูดอันใดก็พูดให้ตั้งอยู่ในธรรม ที่พระพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ คือเว้นจากวาจีทุจริต ให้พูดแต่วาจาสุจริต วาจาสุจริตนั่นคือพูดคำสัตย์คำจริง เรียกว่าสัจจะวาจา พูดแต่คำจริง เรียกว่าเว้นจากมุสาวาทคือคำไม่จริง เว้นจากคำหยาบ เว้นจากคำเพ้อเจ้อ เว้นจากคำส่อเสียด พูดแต่คำที่ให้เป็นเหตุให้เกิดสมัครสมานประสานสามัคคี เรียกว่าปิยวาจา เมื่อพูดอยู่ก็ไปให้เกิดความสุขทั้งเราผู้พูดทั้งผู้ฟัง เมื่อจากการเมื่อจากกันไปแล้วก็ระลึกถึงคำพูดแล้วก็ มีจิต นึกถึงกัน คำพูดที่เป็นมิตรภาพ เรียกว่า วาจาที่เกิดประโยชน์ที่มีธรรมเข้าไปประดับเข้าไปคุ้มครอง วาจาชนิดนี้ไม่แสลงหู สำหรับผู้ที่ได้ยินได้ฟัง จิตใจถ้าได้ทำคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าไปประดับ จิตใจก็ย่อมคิดนึกประกอบไปด้วยกุศล อันเป็นผลจะได้รับความสุขความเจริญที่เราทั้งหลายต้องการ เพราะฉะนั้น การที่เรามาฝึก อบรมกายของเราให้มีธรรม เป็นเครื่องฝึกเครื่องอบรมเครื่องประดับเครื่องรักษาแล้ว เป็นกายที่จะนำมาซึ่งความสุข วาจาธรรมมีธรรมเป็นเครื่องประดับแล้ว วาจาก็ ที่จะนำมาซึ่งให้เกิดความสุข ทางจิตใจก็เหมือนกัน ถ้าเรามีธรรมะเป็นเครื่องบริหารเป็นเครื่อง ดำเนินในการคิดนึกในการ กระทำในการพูดก็ย่อม ได้นำมาซึ่งความสุข เพราะฉะนั้นเราจึงได้มาฝึกมาอบรมกายอบรมวาจาอบรมจิตใจ การอบรมนั้นต้องมีสถานที่อบรม แต่การนำไปใช้ปฏิบัตินั่นเราไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้เมื่อเราอบรมดีแล้ว แม้แต่หลักวิชาการในทางโลกเขาก็ยังมีสถานการศึกษาเล่าเรียน แม้แต่การเกษตรปลูกต้นไม้ก็ต้องมีการศึกษาการเล่าเรียน ใช่จริงตามธรรมดาต้นไม้ใครๆก็ปลูกได้เมื่อมีแผ่นดินเมื่อมีต้นไม้ ตาก็มองเห็นอยู่ทุกๆคน ก็ย่อมปลูกได้เหมือนกัน ทำไมจึงต้องมีมหาวิทยาลัยการเกษตร ทำไมจะต้องลงลงทุนไปศึกษาเล่าเรียน กว่าจะจบกว่าจะสำเร็จได้มาปลูกได้ ต้องหมดทุนไม่น้อย เสียสละเวลาศึกษาไม่น้อย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วไปประกอบกิจการงาน กับคนที่ไม่ได้ศึกษา มีผลงานต่างกันมากทีเดียว นะ ผู้ที่ศึกษาดีแล้ว แต่ส่วนเมื่อสำเร็จแล้วไปปฏิบัติงานไปทิศทางไหนก็ได้ เมื่อเราเลือกเห็นว่าเหมาะสมในนี้ปฏิบัติได้สำเร็จได้ทั้งนั้น นี่อุปมาฉันใด เราทั้งหลายการปฏิบัติ รักษากายวาจาใจของเรา เพื่อให้ดำเนินถูกต้องตามคลองธรรม เพื่อให้นำมา ซึ่งความสำเร็จสุขสมประสงค์ที่เราทั้งหลายต้องการ ตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า จำเป็นจะต้องศึกษามีสถานที่ศึกษามีครูบาอาจารย์ การฝึกการอบรม สังเกตดู คนเข้าวัดมาฝึกอบรมอย่างจริงจัง กับคนที่อ่านหนังสืออยู่แต่ในบ้าน ใครจะปฏิบัติเรียบร้อยกว่ากัน เราก็เห็นได้สู้คนที่เข้ามาอบรมฝึกปฏิบัติจากครูบาอาจารย์ ไม่ได้ เรียบร้อยกว่า ฉันใดบุคคลที่ ศึกษาวิชาการสำเร็จมาจาก การศึกษาในสถาบันแขนงต่างๆเมื่อออกไปแล้ว เขายอมใช้หลักวิชาการนั้นชำนิชำนาญ กว่าผู้ที่ไม่ได้ศึกษามีผลงาน ประเทศไหนเจริญก็ดูการศึกษามหาวิทยาลัยเขาก็เจริญไปด้วย ผลงานของเขาก็เจริญไปด้วย ขันด้อยการศึกษาการพัฒนาก็ด้อยไปด้วย นะ ส่วนเราต้องการยกย่องเผยแพร่พระพุทธศาสนาต้องการศาสนธรรมคำสอนของเราที่เราเคารพเลื่อมใสให้เจริญอยู่ในบุคคล เราก็ต้องเอาใจใส่ในการศึกษาในการฝึกอบรม ต้องมีสถานที่ที่ฝึก เหมือนกับเราทั้งหลายกำลังริเริ่ม มีจุดแรกคือสถานที่วัดของเรานี้ เป็นการริเริ่มที่สำคัญและมีประโยชน์มาก เราทั้งหลายคนปลื้มใจและดีใจถึงแม้ว่าเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างก็ถือว่าเป็นธรรมดา อย่าถือว่าทุกข์เราทะเลาะกันทุกวันนี้อีก ไปกินเหล้าตีกันทุกวันนี้เสียเงินเสียทองทุกด้วยไม่ใช่ทุกวันเดียวทุกไปหลายวัน ถ้าเรานั่งภาวนาเจ็บปวดเล็กน้อยครู่เดียวเราออกมาแล้วเราก็สบาย สิ่งที่ได้คือจิตใจของเรา ที่ได้ผลจากการอบรม ร่างกายนี้แก้ไขได้เจ็บปวดเล็กน้อยเราก็ เหมือนกับเราทำงานเหน็ดเหนื่อย แล้วก็อดทนเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อยเมื่อเราบริโภคอาหารแล้วก็มีแรงขึ้นมาอีกมันไม่ได้หายไปไหน แต่ผลงานของเรายังมีเหลืออยู่ปรากฏให้เราปลื้มใจและดีใจความเหนื่อยหายไปแต่ผลงานของเรามีอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้สูญหายไปไหนที่เรามานั่งสมาธิก็ดีที่มาเราทำงานก็ดี ไม่ได้สูญหายมีแต่ผลกำไรเกิดขึ้นผลจากงานของเราที่เรากระทำ ถ้าคนไม่มองเห็นนึกว่ามานั่งเสียเปล่าๆไม่ได้อะไร มาภาวนาเจ็บปวดเปล่าๆสู้ไปเที่ยวไม่ได้ สู้ ไปสถานที่ เรื่องรมต่างๆอันนั้นมีความสุขกว่า ถ้าหากว่าเราทั้งหลาย ลองพินิจพิจารณาดูว่าถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นความสุขจริงแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์คงไม่สลัดออก พระองค์คงออกอุทานว่าพระองค์ได้ความสุขเมื่อพระองค์ครองราชสมบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่าง ในทางอมิตรในทางโลก เราทั้งหลายสถานที่เช่นนั้นก็เราก็เคยไปมาแล้วเคยไปดูมาแล้ว เราทราบชัดได้อย่างดีว่าความสุขประเภทนั้น มันมีความหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนเพียงไร ทำให้เราได้ความเอิบอิ่มมากน้อยแค่ไหนเพียงไร ทำให้เรามีสติปัญญาได้แค่ไหนเพียงไรเพราะการสถานที่เช่นนั้น ให้เกิดความสำรวมเกิดความ มีความรู้ตัวเกิดความสงบเกิดความอิ่มใจได้อย่างไร เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วตรงกันข้ามกับทางธรรม ในทางพระพุทธศาสนาท่านห้ามพระภิกษุไม่ให้ไปในสถานที่เช่นนั้นเรียกว่าอโคจรเพราะเหตุใด เพราะเป็นสถานที่ทำลายความสงบ เมื่อเป็นสถานที่ทำลายความสงบแล้วก็ต้องทำลายสติต้องทำลายปัญญาด้วย เพราะปัญญาอันลึกซึ้งในทางธรรมที่ให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงนั้น ต้องปัญญาได้จากความสงบ ปัญญาได้จากการสำรวมจากได้จากการระวัง นี่เป็น สมปัญญายรัตบังคือปัญญาชอบ ประกอบ ไปด้วยกุศลคือความฉลาด เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย ควรส่อง สำรวจตรวจดูการกระทำของเรา ที่เราทุ่มเททั้งทรัพย์สินทั้งกำลังกาย เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ถ้ามองไม่เห็นประโยชน์ การกระทำของเรา ก็จะไปไม่ได้นาน ไม่มั่นคง จะเกิดความไม่สบายใจ จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเราพยายามสอดส่องมองเห็นเป็นประโยชน์อันสำคัญ แก่เราด้วย แก่พระพุทธศาสนาด้วย แก่เยาวชนลูกหลานเหลน ของเราชาวพุทธ หรือแก่ประชาชนชาวพุทธทั่วไปหรือประชาชนทั่วไป ที่ได้มาพบเห็นเกิดความเลื่อมใส อาจจะเลิกละลัทธิของดั้งเดิมของเขาเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุน ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ถาวรมั่นคง ปรากฏดำรงปรากฏอยู่ ในโลก ยาวนานต่อไปอีก เมื่อเราระลึกเห็นความดีเห็นประโยชน์ชนิดแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยก็หายไปเพราะมีกำลังใจ เราจะมาอบรมจิตใจของเราพักผ่อนให้สงบสักครู่หนึ่งก็สามารถจะมีกำลัง ทำต่อไปอีกไม่เห็นจะหมด สิ้นอะไร ไม่เห็นจะเสียหายอะไรยิ่งเราได้ความ อิ่มใจ ได้ความเบิกบานใจ ได้รับความสุขใจจากการกระทำ สังเกตดูที่เรามาทำอยู่เสมอๆเสียหายอะไรกับบุคคลที่เขาไม่ทำตรุนคิดหมกมุ่นอยู่แต่ในอย่างนั้น เคร่งเครียด แต่ใน ความคิดความเห็นของเขา ไม่มีทางที่จะคลี่คลายให้เบิกบานได้ ถ้าเขาเบิกบานจริงๆก็ประกอบไปด้วยความมัวเมาความหลงไหล ไม่ได้เกิดความรู้ตัว อันถูกต้อง เพราะฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายพยายาม ที่เรากำลังเดินทางอันถูกต้องแล้ว อย่าหลีกออกจากทาง ทางนี้เป็นทางที่พระพุทธเจ้าพระองค์พาประพฤติปฏิบัติมา พา สาวกอุบาสกอุบาสิกาสมัยครั้งพุทธกาลปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตามลำดับ ทำไมจึงมีผู้ปฏิบัติตามสืบเนื่องตามลำดับ เพราะผู้ที่เข้าถึงศาสนาแล้วมองเห็นประโยชน์จริงๆได้รับความสุขจริงๆเปรียบเทียบกับประโยชน์ อย่างอื่นความสุขอย่างอื่นแล้ว สู้การปฏิบัติฝึกหัดอบรม เพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรของเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราดำเนินถูกต้องแล้วมาวันนี้ขอให้เราทั้งหลายนั่งให้มีความสุข ทำอย่างไรเราจะมีความสุข นั่งให้สบาย ละสิ่งที่ ก่อกวนจิตใจเราไม่เอาแต่งใจของเราให้ดี ด้วยเอาคุณพระพุทธเจ้า มาประดับตกแต่งในใจของเราให้ใจของเราให้เบิกบานจึงได้นามว่าพุทโธเป็นผู้เบิกบานแล้ว หรือพุทโธเป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้ตื่นเต็มที่เป็นผู้เบิกบานเต็มที่ เป็นผู้รู้ ธรรมชาติ ความจริงอย่างเต็มที่ พุทโธเป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ หมดจดจากเครื่องมัวหมอง มีความสงบสุข อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ขอให้เราทั้งหลายพยายามนั่งให้สบาย ที่เราได้มกมุ่นในการงาน เมื่อกลางวัน แล้วมาพักผ่อนกันเพื่อเสวยผลความสุข ที่จะเกิดขึ้น ในวาระเวลาอันสมควรที่เราจะได้รับความสุขก็ให้ได้รับความสุขบ้าง ถึงเวลาที่เรา ออกทำงานเพราะอาศัยกำลังความสุขที่เราได้บำรุงแล้ว เราก็เสียสละ ต่อสู้กับการงาน เมื่อเหน็ดเหนื่อยแล้วเราก็พักผ่อนให้มีความสุข เพื่อได้มากำลัง เสริมสร้าง กำลังให้ได้ความสุขขึ้นมาอีก แล้วก็ต่อสู้อีก ถ้าได้ความสุข มีการงาน มีกำลังวังชาแล้ว เราไม่ทำอะไรเสียเลย ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร มันก็ไม่ก้าวหน้า ถ้าเรามีกำลังวังชาแล้วทำการงาน มันก็จะมีผลงานคือสืบต่อเนื่องกัน ไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นผลงานของเรา ที่ เดี๋ยวนี้เราก็เพื่อ การงานที่เรากระทำต่อไปเพื่อผลในอนาคต อาศัยเหตุผลซึ่งกันและกันชนี้ ความสุขของเราก็อยู่ต่อเนื่องกันไปได้ ตามระดับ ถ้าเราไม่ทำเพิ่มพูนต่อไปอีกครั้งหน้าเราก็ค่อยหมดไปหมดไป ร่อยร้อลงไป ความลำบาก ยากแค้นก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรพยายามตั้งใจฝึกหัดอบรม นั่งรักษาจิตใจของเรา ให้ได้ความ สงบสุขแน่วแน่เป็นอันเดียว เหมือนกับเราเคยทำมาแล้ว วันไหนที่เราได้รับความสุขสบายเราก็ทบทวน ปล่อยวางอย่างนั้นแหละไม่ได้หายไปไหน ระลึกอย่างนั้นปล่อยวางอย่างนั้นแหละ รู้ตัวอย่างนั้นแหละ ทำไปทำไป มันค่อยละเอียดไปตามระดับ อย่าสงสัย อย่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคิดสงสัยขึ้นมาจิตของเราก็ลงละเอียดสงบไม่ได้ เรามีแต่ละอย่างเดียว เมื่อเราต้องการความสงบ มีแต่ปล่อย เสนออะไรขึ้นมาปรุงอะไรคิดอะไรขึ้นมารู้อะไรขึ้นมาก็ปล่อยไม่เอาไม่เอา เอาแต่สิ่งที่เราตั้งไว้อย่างเดียว ที่เราได้ตั้งไว้ พุทโธระลึกความรู้ตัวไปก่อน เมื่อจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้ว แม้แต่พุทโธที่ระลึก เราก็ไม่เอาอีก เราเอาพุทโธที่แท้จริงคือผู้รู้ไม่ต้องระลึก มันไม่เผลอไปไหนมันรู้ตลอดเวลา ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น ไม่ระลึกมันก็รู้ นั่นแหละพุทโธที่แท้จริง ที่รู้อยู่ประจำอยู่ตลอดเวลา ที่รักษาเรา ให้ตั้งมั่น มีความสุขมีความสงบมีความเย็น มีความเบามีความสบาย บรรยายมาพอสมควรแก่เวลา ในวันนี้หยุดเท่านี้ก่อน ให้เราปฏิบัติตัว กำหนดรู้ต่อไป จนกว่าจะถึง